นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ ปล่อยให้น้ำมันเชื้อเพลิงเหลือน้อยบ่อยๆ จะเกิดอะไรขึ้น การเติมน้ำมันของหลายๆคนก็จะแตกต่างกันไป บางคนก็เติมเต็มถัง บางคนก็เติมครึ่งถัง แต่พอเราวิ่งไปเรื่อยๆ น้ำมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆเช่นกัน และถ้าน้ำมันในถังเหลือน้อย จะส่งผลเสียต่อเครื่องยนต์หรือไม่ วันนี้ Car of Know มีคำตอบให้ครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าหากปล่อยให้น้ำมันในถังเหลือน้อย ปั๊มเชื้อเพลิงจะดูดเอาตะกอนหรือสิ่งสกปรกที่อยู่ภายในก้นถังน้ำมันเข้าระบบ จนทำให้เครื่องยนต์มีปัญหาได้ น้ำมันเชื้อเพลิงที่มีระดับปริมาณต่ำกว่าครึ่งถังนั้น เชื่อกันว่าจะมีปัญหาต่างๆนานา ที่จะกระทบต่อระบบการทำงานของเครื่องยนต์ เช่นคราบตะกอนหรือนอนก้นถังเป็นต้น ต้องแจ้งแบบนี้ครับ ถังน้ำมันได้รับการออกแบบให้จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง สู่ท่อจ่ายจากด้านล่าง ท่อสามารถดึงน้ำมันออกมาได้ตลอด แต่ถ้าเกิดปัญหา ยกเว้นกองเชื้อเพลิงของเราเริ่มเสื่อมสภาพนั้น แสดงว่าเครื่องยนต์จะมีอาการผิดปกติครับ แต่ถ้าปล่อยให้น้ำมันใกล้หมดถังอยู่บ่อยๆ จะทำให้ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง เสื่อมสภาพ ซึ่งอาจจะทำให้รถสตาร์ทไม่ติด หรือเกิดอาการเสียหายกับชิ้นส่วนต่างๆได้ครับ เพื่อความปลอดภัยและป้องกันการเกิดความเสียหาย ควรเติมน้ำมันในถังให้เหลือหนึ่งในสามโดยทั่วไป น้ำมันจะตามทิศทางของการเคลื่อนที่ เวลาขับรถขึ้นเนิน น้ำมันจะไหลไปอยู่ที่จุดต่ำสุด และส่วนที่เหลือก็คืออากาศ ปั๊มติ๊กที่ทำหน้าที่ดูดน้ำมัน จึงไม่สามารถดูดน้ำมันเข้าไปได้ แต่จะดูดอากาศเข้ามาแทน ทำให้ปั๊มติ๊กเสื่อมสภาพเสียหาย ในส่วนของวิธีเช็คสภาพปั๊มติ๊กกำลังเสื่อมสภาพ หนึ่ง สตาร์ทรถไม่ค่อยติด สอง มีอาการติดติดดับดับๆกระตุกไม่ต่อเนื่อง สาม เครื่องยนต์สะดุด และมีวิธีดูแลรักษาปั๊มติ๊กให้ใช้งานได้นานๆ ไม่ควรปล่อยให้มาตรวัดน้ำมันแจ้งเตือนให้เติมน้ำมันบ่อยๆ เพราะจะทำให้ปั๊มติ๊กเสียหายง่าย สำหรับรถที่ติดแก๊ส ควรหมั่นตรวจสอบระบบน้ำมันให้สม่ำเสมอ